สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูลูกๆนะครับ เล่นน้ำนะครับ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน อากาศร้อนมากนะครับ ลูกๆเลยลงเล่นน้ำนะครับ มาทั้งหมดห้าตัวนะครับ ลงเล่นน้ำกันใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ น่าสงสารมากครับ ร้อนมาก อากาศร้อนแห้งครับ โอ้เนาะ ตอนนี้โจรนะครับแช่น้ำนี่นะครับ เพราะว่าน้องร้อนแห้งนะครับ ก็ต้องแช่น้ำไว้นะครับ อันนี้ก็ลงแล้วเด้ครับ ลงแล้วขึ้นมานอนที่ดินนะครับ ดินหิมน้ำนะครับ นี่ลงเบิดแล้ว นี่ครับ เปียกหมอนยอดเบิดแล้วครับ มีตัวนี้ครับมาแช่อยู่ในน้ำครับ เอามานั่งหอนนะครับ หอนแห้งนะครับ หอนคักเนี่ย ตอนนี้โตนะครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับหมา สิ่งที่ระวังก็คือ หมาเป็นอันเอียงเกาะเคินบ้านผมเอิ้นว่าหมาวอนะครับ พิษสุนัขบ้านะครับเนาะเป็นหมาบ้านะครับยามนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแบบผมก็เลยต้องพามันมาเล่นน้ำนะครับพาลงน้ำตลอดนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันหมาเป็นวอครับ ฝากติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับผมเป็นกำลังใจด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ